วันที่ 9 นะคะสำหรับการเดินทางวันนี้Pont l'Abbé ค่ะ เราจะเดินเข้าไปชมกันนะคะนี่ด้านนอกนะคะของเมืองนะคะของเมืองนี้นั่งรถมาจากอีบิทนะคะ30 นาทีค่ะไปชมกันต่อเลยค่ะ Pont habite ร้านแรกก็จะเป็น biscuiterie นะคะก็จะเป็นพวกโปสการ์ดแล้วก็ของที่ระลึกค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Hotel de Village นะคะ ใน town นี้ก็จะเป็น shop นะคะแต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ผู้คนก็จะอยู่บ้านก็วันนี้จะมีผู้คนเดินน้อยนิดนึงนะคะสำหรับเมืองนี้เมืองวันนี้ค่อนข้างจะเงียบเหงาเพราะปิดร้านกันนะคะวันอาทิตย์มีประชาชนนั่งทานอยู่ ในบางจุด บางเมืองก็คึกครื้นนะคะ วันอาทิตย์แต่ที่นี่ วันอาทิตย์เลยก็เงียบค่ะ เจอต้นบานาน่าด้วย กล้วยที่นี่นะคะ ดอกไม้รอบๆนี่สวยนะคะ อันนี้อีกเมืองนึงนะคะ มีบาโต้เยอะแยะ อันนี้ไม่เงียบนะคะก็จะมีบรรยากาศที่มีประชาชนเดินแล้วก็มีร้านอาหารคาเฟ่ทั่วไป เยอะกว่าหมู่บ้านแรกนะคะเพียงแต่ว่ายังไม่ใช่จุดของแหล่งท่องเที่ยวที่ดีเด่นที่สุด ที่เราไปมาเมื่อหลายๆวันก่อนนะคะทุกที่ก็สังเกตว่าจะเห็นมีบาโต้ลำใหญ่ เมืองท่าเรือ อันนี้เราจะไม่จอดที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะแต่ว่าจะนั่งรถวิ่งผ่านเฉยๆเพราะว่าหมู่บ้านแรกไม่น่าสนใจ ก็เลยขับรถวิ่งมาเพื่อชมหมู่บ้านที่2แต่ว่าเราจะ ไปต่อหมู่บ้านที่3ซึ่งเคยไปแล้วซึ่งวันนี้เขามีงานเฟสนะคะวันนี้ก็เลยพามาเยี่ยมชมแค่บริเวณรอบๆหมู่บ้านเฉยๆค่ะ อันนี้ก็จะดีกว่าหมู่บ้านแรก คือให้บรรยากาศที่ไม่เงียบเหงา หมู่บ้านแรกนี้คือทุกวันอาทิตย์ของฝรั่งเศสเนี่ย ทุกที่จะปิดหมดไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารแล้วก็การทำงาน ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่เป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยวันอาทิตย์นี้คือจะเงียบมากเพราะว่าร้านค้าต่างๆก็จะปิดหมดนะคะไม่เหมือนบ้านเราเซเว่นอีเลฟเว่นเปิดตลอด24 ชั่วโมง เพราะว่าเราต้องการรายได้เนาะที่นี่ก็จะปิดทุกวันอาทิตย์ยกเว้นเมืองท่องเที่ยว ผู้คนก็ปั่นจักรยานกัน เมืองนี้ค่ะกิมินิ อ๋อที่นี่นะคะ เมืองชิฟิก้านะคะ คือที่นี่ค่ะ ที่เรามาเยี่ยมชมจุดที่2เมื่อกี้บอกชื่อผิดนะคะ กิมิโนไม่ใช่ลูก <laughs> ขับรถชมค่ะ หลังจากวันนี้เราก็จะออกเดินทางแล้วนะคะ ออกเดินทางไปต่อ ออกเดินทาง
Ici, c'est le Guilvinec,
ในวันพรุ่งนี้เช้าไปต่อ
Fufiaga.
ฟิวเจอร์ฮอสคอปนะคะ ขับรถชมตัวเมืองค่ะ ที่นี่ยังมีสีสันการนั่งทานอาหารนะคะ บรรยากาศเป็นลาแมนะคะ อยู่ หมู่บ้านนี้ โอ้ยมีทะเล ให้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ จะไปต่อพองตาเว่นเขาว่าวันนี้เขาจะมีงานเฟสนะคะ